ค่ะ สวัสดีค่ะว่าที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ เอ่อ แนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ วันดีธนกุลวิสิทธิ์ กลุ่มงานโภชนศาสตร์ โรงพยาบาลหลังสวนค่ะ วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ เราจะได้มาคุยกันถึงเรื่องของอาหารของหญิงตั้งครรภ์นะคะ อย่างที่พี่เพิ่นเกริ่นไปแล้วว่า เอ่อ มีอะไรบ้างคะที่สำคัญสำหรับหญิงตั้งครรภ์ ก็คืออาหาร สิ่งแวดล้อม แล้วก็ จิตใจใช่ไหมคะ อาหารสำคัญไหมคะ ท่านคิดว่าอาหารสำคัญไหมคะ ค่ะ อาหารสำคัญนะคะ เพราะว่าลูกเราเนี่ยจะเริ่มสร้างเซลล์สมอง สร้างเนื้อเยื่อ ฟอร์มตัวการเป็นกระดูกและฟันอะไรเนี่ย ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ เพราะฉะนั้นอาหารที่แม่ให้ไปเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่จะสร้างให้ลูกน้อยต่อไปเนี่ยเป็นคนที่จะมีสภาวะสุขภาพดีไหมในอนาคต ขึ้นอยู่กับแม่ให้ตั้งแต่ตั้งครรภ์นะคะ การตั้งครรภ์นี่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ความหมายของการตั้งครรภ์คืออะไรทราบไหมคะ ก็หมายถึงหญิงตั้งครรภ์ที่ได้ก่อกำเนิดในทารการที่หญิงตั้งครรภ์ได้ก่อกำเนิดทารกในร่างกาย โดยการรวมตัวของไข่ที่สุกแล้วกับอสุจิได้เป็นตัวอ่อนขึ้นมานะคะ ภาวะของแม่ขณะตั้งครรภ์นั้นจะมีผลโดยตรงนะคะ พัฒนาการของทารกทั้งด้านร่างกายจิตใจและสมอง ภาวะสุขภาพของทารกในระยะยาวนะคะ ภาวะโภชนาการของแม่นะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างระหว่างตั้งครรภ์มีอะไรบ้างคะ ก็คืออันแรกก็คือรกขยายตัว มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน การเปลี่ยนแปลงการไหลเวียนของเลือด การเปลี่ยนแปลงระบบทางเดินอาหาร แล้วก็น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นที่เหมาะสมในหญิงตั้งครรภ์ก็คือถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์ที่มีภาวะอ้วนก่อนตั้งครรภ์นะคะ ก็ควรเพิ่มประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลกรัม ถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์ที่มีน้ำหนักตัวเกิน เกินนะคะ ไม่ได้หมายถึงอ้วนนะคะนี้นะคะ ควรเพิ่มประมาณ สิบ กิโลกรัม แล้วก็หญิงตั้งครรภ์ที่มีน้ำหนักปกติ อยู่ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานก่อนตั้งครรภ์ก็คือควรเพิ่มประมาณ สิบสอง กิโล แล้วก็ถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์ที่เป็นวัยรุ่น ก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลกรัมนะคะ น้ำหนักที่ควรเพิ่มขึ้น สำหรับครรภ์แฝดควรเพิ่มประมาณ สิบแปด กิโลนะคะ อาหารที่สำคัญสำหรับหญิงตั้งครรภ์จริงๆแล้วอาหารทุกตัวสำคัญหมด แต่ว่าอาหารที่พบว่ายังมีปัญหาในหญิงตั้งครรภ์ก็คือยังมีปัญหาการขาดอยู่ ก็คือหลักๆก็คือพลังงานนะคะ กินอาหารไม่เพียงพอพลังงานไม่พอหรือว่าอาหารโปรตีน โฟเลต วิตามิน บี หก แคลเซียม เหล็ก ไอโอดีน และน้ำนะคะ พลังงานนะคะ พลังงานเนี่ย หน้าที่ของพลังงานก็คือจำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของอวัยวะของแม่ เพิ่มขนาดของตัวเด็กและรก เพิ่มปริมาณเลือด การขยายตัวของมดลูก เต้านม แหล่งอาหารของที่ให้พลังงานก็คือการกินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ในปริมาณที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ โปรตีน โปรตีนสำเป็นหน้าที่อย่างไรบ้าง ก็คือจำเป็นสำหรับการเจริญเติบโต ซ่อมแซม สร้างฮอร์โมน สร้างเอนไซม์ สร้างภูมิคุ้มกันนะคะ รักษาดุลกรดด่างในน้ำในร่างกาย ขนถ่ายสารอาหารจากผนังลำไส้สู่กระแสเลือดและส่งไปทั่วร่างกาย แล้วก็ให้พลังงานนะคะ ถ้าเกิดแม่กินไม่พอหรือว่ากินน้อย ก็คือร่างกายไม่เจริญเติบโต การเรียนรู้ลดลง ร่างกายไม่แข็งแรง ประสิทธิภาพการทำงานลดลง ทารกมีจำนวนเซลล์น้อยขนาดเล็กทำให้สมองเล็ก แหล่งอาหารของโปรตีนก็คือเนื้อสัตว์ทุกชนิดไข่นมถั่วเมล็ดแห้งนะคะ ต่อไปก็คือวิตามินโฟลาซินหรือโฟเลตนะคะ โฟเลตเคยได้ยินไหมคะ ก็คือโฟเลตที่เราเหมือนที่เราเคยได้ยินกันนะคะ หน้าที่ของโฟเลตก็คือจำเป็นสำหรับการสร้างเม็ดเลือดแดง เป็นโคเอนไซม์ที่จำเป็นต่อการเมตาบอลิซึมของสารพิวรีน เป็นส่วนประกอบของ ดี เอ็น เอ เกี่ยวข้องกับพัฒนาการทางสมองของลูกนะคะ ปัญหาถ้าเกิดแม่ขาด อันแรกก็คือทำให้โลหิตจาง พัฒนาการของทารกช้า แหล่งอาหารที่มีโฟเลตก็คือตับ ตับสัตว์นะคะ ถั่วเมล็ดแห้ง ถั่วเหลือง ถั่วแดง ถั่วลิสง ถั่วเขียว ผัก มะเขือเทศ แครอท ถั่วฝักยาว ผลไม้ประเภทส้มนะคะ วิตามิน บี หก บี หก มีหน้าที่ในการทำงานระบบประสาทและภูมิคุ้มกันนะคะ การสังเคราะห์ฮีมในเม็ดเลือดแดง ปัญหาการขาด ถ้าแม่ขาดจะซีด ซึมเศร้า สับสน และการตอบสนองช้า แหล่งอาหารก็คือเนื้อสัตว์ ไข่ ถั่วเมล็ดแห้ง ธัญพืช และก็กล้วยนะคะ แคลเซียม แคลเซียม หน้าที่ของแคลเซียมก็คือเป็นองค์ประกอบสำคัญของกระดูกและฟัน สำคัญต่อการทำหน้าที่ของระบบประสาท กล้ามเนื้อหัวใจและหลอดเลือด ช่วยในการแข็งตัวของเลือด แข็งตัวของเลือดนะคะ ปัญหาการขาดก็คือทำให้ปริมาณมวลกระดูกต่ำ โรคกระดูกพรุน กล้ามเนื้ออ่อนแอ แหล่งอาหารที่มีแคลเซียมก็คือในนมและผลิตภัณฑ์ของนมนะคะ ปลาเล็กปลาน้อย ถั่วเหลืองและผลิตภัณฑ์ ผักใบเขียว ธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กก็เกี่ยวข้องกับอะไรคะ ธาตุเหล็ก ใช่ ธาตุเหล็กก็คือเกี่ยวข้องกับระบบของเลือดนะคะ หน้าที่ของธาตุเหล็กก็คือเป็นส่วนประกอบของเฮโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงนะคะ เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการและการเรียนรู้ เกี่ยวข้องกับสมรรถภาพการทำงาน เกี่ยวข้องกับภูมิต้านทานโรค เกี่ยวข้องกับการเจริญพันธุ์นะคะ ปัญหาถ้าเรากินธาตุเหล็กไม่พอหรือขาดนะคะ ก็จะเกิดภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก การติดเชื้อต่างๆ การมีภาวะแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์ แหล่งอาหารของธาตุเหล็กก็คือเนื้อสัตว์ เครื่องในสัตว์ เลือดไข่ ถั่วเมล็ดแห้ง ธัญพืช และผักใบเขียว ตัวสุดท้ายก็คือไอโอดีนนะคะ ไอโอดีน ไอโอดีน เคยได้ เคยได้ยินไหมคะ ใช่นะคะ ที่เกี่ยวข้องก็คือไอโอดีนหน้าที่อะไรนะคะ เกี่ยวข้องยังไงก็คือ เอ่อ สร้างไทรอยด์ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตและพัฒนาการ ควบคุมอารมณ์จิตใจสมรรถภาพการทำงานและการเรียนรู้นะคะ ปัญหาการขาดก็คือโรคคอพอก การเจริญเติบโตของและพัฒนาการช้า โรคเอ๋อ เตี้ยแคระ ผิดปกติของสมองนะคะ แหล่งอาหารของไอโอดีนก็คืออาหารทะเลและการใช้เกลือที่ผสมไอโอดีน น้ำ น้ำช่วยในกระบวนการเผาผลาญสารอาหาร ขับถ่ายของเสียและควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย เป็นตัวทำละลายของเกลือแร่ แหล่งที่มาก็คือการดื่มน้ำ ก็คือน้ำดื่มทั่วไปนะคะ น้ำในอาหาร อย่างเช่นกินแกงจืด ทดน้ำไปเราก็ได้น้ำนะคะ แล้วก็น้ำจากการเผาผลาญสารอาหาร ปริมาณ ปริมาณอาหารที่เราควรจะ เอ่อ หญิงตั้งครรภ์เนี่ย ควรเลือกกินนะคะ อันนี้ภาพนี้เคยเห็นไหมคะทุกท่าน ค่ะ ภาพนี้ก็คือจากสมุดสีชมพูใช่ไหมคะ เคยเปิดอ่านไหมคะ ค่ะ มีข้อสงสัยอะไรไหม เมื่ออ่านภาพแล้ว อ่านแล้ว มีข้อ มีปัญหาอะไร มีอยากจะซักถามว่า เอ๊ะ อ่านแล้วสงสัยอะไร มีไหมคะ ไม่มีนะคะ ค่ะ ก็จะแบ่งอาหารออกเป็นหกหมวดนะคะ หมวดแรกก็คือหมวดข้าวแป้ง สอง ผัก สาม ผลไม้ สี่ เนื้อสัตว์ ห้า นม หก น้ำมันนะคะ ข้าวแป้ง แนะนำว่าให้กินข้าวแป้งวันละประมาณ เก้า ทัพพี ผักประมาณ หก ทัพพีนะคะ ผลไม้ หก ส่วน แล้วก็เนื้อสัตว์ประมาณ สิบสอง ช้อนกินข้าว นม สาม แก้ว น้ำมันไม่เกิน ห้า ช้อนชาต่อวันนะคะ โดยจากที่เราดูจากภาพอาหารทดแทนนะคะ ถ้านำมันจัดเป็นธงโภชนาการเราก็จะได้อย่างนี้นะคะ ค่ะ กลุ่มข้าวแป้ง กลุ่มข้าวแป้งมีอะไรบ้างคะ กลุ่มข้าวแป้งก็คืออะไรที่ประกอบด้วยสารอาหารที่มีแป้งเยอะๆ อย่างเช่น เผือก มัน ข้าวโพด นะคะ หรือว่าขนมปังกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรที่เป็นแป้งเยอะๆ ให้ถือว่าเป็นหมวดข้าวแป้งนะคะ เรากินถึงไหมคะ ค่ะ หลายคนอาจจะบอกว่าถึง หลายคนอาจจะบอกว่ากินไม่พอนะคะ สมมุติถ้าเรากินอาหารที่ร้านค้าข้าวราดแกงหนึ่งจานคิดว่าประมาณกี่ทัพพีคะ ค่ะ ข้าวราดแกงหนึ่งจานนั้นอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ทัพพีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เปรียบเทียบกับที่เรากินว่าเรากินพอไหมนะคะ ค่ะ แต่ก็ให้เห็นภาพนะคะว่าหมวดข้าวแป้งนี่ประกอบด้วยอาหารอะไรบ้างนะคะ ก็ตามที่เห็นนะคะ กินขนมปังเป็นข้าวแป้งไหมคะ ค่ะ เป็นนะคะ ผักแนะนำว่าให้กินผัก ผักให้ได้อย่างน้อยมื้อละสองทัพพี มี มีใครไม่กินผักบ้างคะ ค่ะ เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าสำคัญยังไงทำไมต้องกินผักนะคะ ผักก็หมวดผักก็ไม่มีปัญหา ก็ผักทุกชนิดก็ถือว่าเป็นหมวดผักนะคะ กลุ่มผลไม้ที่จะมีปัญหาก็คือกลุ่มผลไม้เนี่ย หนึ่งส่วน หนึ่งส่วนของผลไม้เขาให้กินหกส่วนเนี่ย ถ้าหนึ่งส่วนของผลไม้ก็คือถ้าเป็นผลไม้ผลใหญ่ที่ต้องหั่นก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ชิ้นขนาดคำนะคะ ต่อหนึ่งส่วน ถ้าเป็นขนาดกลางลงมาอย่างเช่นฝรั่งแก้วมังกรก็ประมาณครึ่งลูก ถ้าเป็นชมพู่ก็ประมาณสองนะคะ ถ้าเป็นส้มเขียวหวานหรือกล้วยน้ำว้าก็อย่างละหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นผลไม้ลูกเล็กก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ลูกต่อหนึ่งส่วนนะคะ ค่ะ อย่างภาพที่เห็นนะคะว่าผลไม้หนึ่งส่วนคืออะไรบ้างนะคะ กลุ่มเนื้อสัตว์ กลุ่มเนื้อสัตว์ให้กินให้ได้ สิบสอง ช้อนกินข้าวนะคะ ก็คือมื้อหนึ่งประมาณ สี่ ช้อนกินข้าวนะคะ ไม่ใช่ทัพพีนะคะ สี่ ช้อนกินข้าวนะคะ แล้วก็เลือกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันมาก กินปลาให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้งนะคะ ค่ะ นมนะคะ แนะนำว่าให้ดื่มนม สาม แก้วต่อวัน หรือว่า สาม กล่องนะคะ เอ่อ นมเป็นแหล่งของสารอาหารอะไรคะ ที่สำคัญก็คือแคลเซียมนะคะ เอ่อ การดื่มนมเนี่ย ทำไมต้องดื่ม สาม นะคะ เพราะว่าปกติคนทั่วไปเนี่ยต้องการแคลเซียมประมาณผู้หญิงทั่วไปเนี่ยประมาณ แปดร้อย มิลลิกรัม เอ่อ ต่อวันนะคะ แต่พอเป็นคนท้องประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย การดื่มนมนมหนึ่งกล่องก็จะให้แคลเซียมประมาณ สามร้อย ถ้าเราดื่มนมได้ สาม แกะกล่อง เราก็จะได้แคลเซียมประมาณ เก้าร้อย ที่เหลือกินกับอาหารนะคะ แต่ถ้า ถ้าใครดื่มนมไม่ได้ดื่มได้น้อย ก็ให้เลือกอาหารที่มีแคลเซียมจากผลิตภัณฑ์อย่างอื่นๆ อย่างเช่นพวกปลาเล็กปลาน้อยที่กินทั้งกระดูก แล้วก็ผักสีเขียวให้มากขึ้นนะคะ กลุ่มที่กินได้น้อยก็คือในเรื่องของน้ำมันกับน้ำตาลและเกลือนะคะ น้ำตาลเกี่ยวข้องยังไงคะ เกี่ยวข้องในเรื่องของโรคอะไร ก็คือตอนนี้เราพบว่าโรงพยาบาลหลังสวนเราเนี่ย เอ่อ ประมาณสมัยก่อนเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย คนเนี่ย สี่ คนที่เจอว่าเป็นภาวะน้ำตาลสูงหรือเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ตอนนี้ประมาณหนึ่งเดินมา หนึ่งร้อย คนประมาณ เจ็ด คนนะคะ ที่มีภาวะน้ำตาลสูง หรือว่าเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ปัญหาก็จากการบริโภค น้ำอัดลมแทนน้ำ น้ำหวานทุกวัน ขนมหวานทุกวัน ผลไม้รสหวานจำนวนมากนะคะ หรือว่ากินข้าวเยอะมาก อันนี้ก็ทำให้เกิดภาวะน้ำตาลสูงนะคะ การกินเค็ม กินเค็มเกี่ยวข้องยังไงคะ เกี่ยวข้องในเรื่องของทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงได้นะคะ เกิดอาการบวมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่ควรจะกินหวานจัดเค็มจัดนะคะ แล้วอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับหญิงตั้งครรภ์ล่ะคะ อันแรกก็คือแอลกอฮอล์ มีใครยังดื่มแอลกอฮอล์อยู่บ้างคะ ไม่มีนะคะ การสูบบุหรี่ แล้วก็คาเฟอีน คาเฟอีนตัวนี้ก็คือมาจากเมื่อกี้ที่ถามว่าคุณดื่มกาแฟไหม คุณดื่มน้ำอัดลมที่มีสีดำไหม พวกนี้นะคะ ก็จะมีสารคาเฟอีนอยู่นะคะ ถ้าคุณดื่มผลเสียก็คือเวลาปัสสาวะพวกนี้จะถ่ายจะปัสสาวะบ่อยใช่ไหมคะ เวลาปัสสาวะเนี่ยจะดึงเอาแคลเซียมออกมาด้วย ซึ่งถ้าแม่กินน้อยกินไม่พอก็มีโอกาสขาดได้นะคะ แล้วก็อาหารพวกหมักดองนะคะ หรือว่าอาหารรสจัดทั้งหลายนะคะ เป็นอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ เออสรุปนะ สรุปแนวทางการบริโภคสำหรับหญิงตั้งครรภ์ก็คือ หนึ่งก็คือกินอาหารให้ครบห้าหมู่ทั้งวันก็คือต้องมีเนื้อสัตว์ มีผัก มีผลไม้ มีน้ำมัน มีอะไรคะ ก็มีข้าวแป้งนะคะ ให้กินให้ครบนะคะ แล้วก็ลดการกินหวานจัดเค็มจัดไขมันสูง กินนมไขมันต่ำ นมถั่วเหลืองประมาณ หนึ่งถึงสาม แก้วต่อวันนะคะ ไข่สามารถกินได้ถึงวันละหนึ่งฟองนะคะ เนื้อสัตว์พวกปลาทะเลหรือว่ากินเต้าหู้ สามถึงสี่ ช้อนต่อมื้อ น้ำมันนะคะ ให้เลือกใช้น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำ หรือว่าน้ำทาน น้ำมันทานตะวันนะคะ อย่างน้อย สาม ช้อนชาต่อวัน กินผักใบเขียวใบเหลือง หรือว่าสีเขียวสีเหลืองให้ได้ ห้า สีก็ยิ่งดีนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ถ้วยต่อวันนะคะ กินผลไม้เป็นประจำนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำให้ได้ หกถึงแปด แก้วต่อวันนะคะ จำไว้ว่าแม่เป็นผู้สร้างชีวิตและให้สุขภาพที่ดีแก่ลูกได้ เพียงแม่ใส่ใจโภชนาการตั้งแต่ตั้งครรภ์นะคะ ค่ะ จากที่เราได้คุยกันผ่านมาแล้วนะคะ ก็ขอให้แม่นำมานำไปปฏิบัตินะคะ เพราะว่าต้องคำนึงว่า เราอยากได้ลูกแบบไหนขึ้นอยู่กับแม่ให้ตั้งแต่ตอนท้องนะคะ อยากให้ลูกเป็นคนฉลาดแข็งแรงในอนาคต ก็ขึ้นอยู่กับตัวแม่ที่จะให้ไปตั้งแต่อยู่ในท้องแม่นะคะ